จิตวิทยาในการมองคนที่ไม่จริงใจ การใช้ชีวิตในสังคมทุกคนต้องพบเจอผู้คนมากมายบางคนอาจมีความจริงใจ และหวังดีต่อเราอย่างแท้จริงแต่บางคนอาจไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจเช่นนั้นการรู้จักแยกแยะและเข้าใจพฤติกรรมของคนที่ไม่จริงใจ จึงเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดหวังลดโอกาสถูกหลอกลวง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในชีวิตประจำวัน บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับจิตวิทยาในการมองคนที่ไม่จริงใจรวมถึงสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นอาจไม่ได้มีเจตนาดีต่อคุณ และวิธีป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อของพฤติกรรมที่ไม่จริงใจ 1. ทำไมบางคนถึงไม่จริงใจ ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีแยกแยะคนที่ไม่จริงใจ เราควรเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงแสดงพฤติกรรมเช่นนั้นสาเหตุของการไม่จริงใจ อาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่น ต้องการผลประโยชน์ บางคนอาจเข้าหาเราเพียงเพื่อต้องการบางสิ่งเช่นเงินทองอำนาจหรือชื่อเสียง ต้องการครอบงำผู้อื่น คนที่ไม่จริงใจบางคนอาจใช้คำพูด หรือการกระทำเพื่อควบคุมคนอื่น ให้ทำตามที่ตนต้องการ มีปมในใจหรือขาดความมั่นใจบางคนอาจเติบโตมา ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริง หรือใช้การเสแสร้งเพื่อให้ตนเองดูดีขึ้น นิสัยติดตัวบางคนอาจคุ้นชินกับการโกหก หรือการแสดงออกที่ไม่ตรงกับความรู้สึกจริงๆจนกลายเป็นนิสัย 2. สัญญาณของคนที่ไม่จริงใจ 2.1 คำพูดกับการกระทำไม่ตรงกัน คนที่ไม่จริงใจมักพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างตัวอย่างเช่นบอกว่า พร้อมช่วยเหลือเสมอแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ กลับหายตัวไปหรือปฏิเสธอย่างมีข้ออ้าง 2.2 เปลี่ยนพฤติกรรมเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่น หากใครบางคนปฏิบัติต่อคุณดีเมื่ออยู่ลำพังแต่กลับทำเหมือนไม่สนิทกันเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่น นั่นอาจเป็นสัญญาณของความไม่จริงใจ พวกเขาอาจต้องการรักษาภาพลักษณ์บางอย่างมากกว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริง 2.3 มักพูดถึงแต่ข้อดีของตัวเอง คนที่ไม่จริงใจมักพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริง อาจพูดเกินความจริงเกี่ยวกับความสามารถหรือความสำเร็จของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นการทำให้ผู้อื่นดูแย่ลงในเวลาเดียวกัน 2.4 ใช้คำพูดหวานเกินไป บางคนอาจชมเชยคุณตลอดเวลาโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน คำพูดที่หวานเกินไปและดูไม่เป็นธรรมชาติ อาจเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้เพื่อเอาใจหรือปกปิดเจตนาที่แท้จริง 2.5 มักนินทาคนอื่น หากใครบางคนชอบพูดถึงเรื่องเสียหายหายของคนอื่น กับคุณมีโอกาสสูงที่พวกเขาก็จะพูดถึงเรื่องของคุณในลักษณะเดียวกันกับคนอื่นเช่นกัน 2.6 หลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องสำคัญ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือหรือพูดถึงเรื่องจริงจังคนที่ไม่จริงใจมักจะหลีกเลี่ยงการพูดคุย หรือให้คำตอบที่คลุมเครือ พวกเขาอาจพยายามเปลี่ยนเรื่องหรือหาข้ออ้างเพื่อไม่ต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาของคุณ 3. วิธีป้องกันตัวเองจากคนที่ไม่จริงใจ 3.1 ฟังมากกว่าพูด การสังเกตคำพูดและพฤติกรรมของคนอื่น เป็นสิ่งสำคัญฟังสิ่งที่พวกเขาพูดและดูว่ามันสอดคล้องกับการกระทำของพวกเขาหรือไม่ 3.2 สังเกตพฤติกรรมในระยะยาว อย่าด่วนตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นเพียงไม่กี่ครั้งให้สังเกตพฤติกรรมของคนคนนั้น ในระยะยาว เพราะนิสัยที่แท้จริงมักแสดงออกมาเมื่อเวลาผ่านไป 3.3 อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเร็วเกินไป การเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากเกินไปกับคนที่คุณยังไม่แน่ใจว่าไว้ใจได้อาจทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายของการถูกเอาเปรียบ 3.4 เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง หากคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับใครบางคนอย่ามองข้ามความรู้สึกนั้นบ่อยครั้งสัญชาตญาณของเรามักถูกต้อง 3.5 เลือกคบเพื่อนที่จริงใจ การมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้จะช่วยลดโอกาสที่คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่จริงใจหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่มีความสุข 4. บทสรุป การมองคนที่ไม่จริงใจเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้การสังเกตคำพูดพฤติกรรม และความสม่ำเสมอของการกระทำจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น จงจำไว้ว่า ความจริงใจเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเสแสร้งได้ หากใครบางคนพยายามแสดงออกว่าเป็นคนที่จริงใจ แต่การกระทำของพวกเขาไม่สอดคล้องกับคำพูดคุณควรพิจารณาว่าคุณต้องการให้บุคคลนั้นอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่ ท้ายที่สุดการใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนที่จริงใจ และห่างไกลจากคนที่ไม่จริงใจ จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าได้อย่างแท้จริง